สวัสดีครับ วันนี้ก็ ผมจะมาเล่นเกม Hungry Shark World นะครับ นี่ ก็ขอสวัสดีพี่ๆ น้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็มาเที่ยวที่ พัทยาแล้วตอนนี้ผมก็ เช่า เอ๊ะแม่ผมก็เช่าโรงแรม ผมนอนอยู่ชั้น3นี่ ผมก็เล่นมานานแล้วนี่ วันนี้ผมจะมาสอน เทคนิคหาตังค์นะครับ อันนี้เป็นความคิด ของผมล้วนๆเลย โอเคมา นี่ เปิดมาเราจะได้ไอ้ตัวนี้ นี่ Black Tip Leaf แล้วไอ้ตัวเนี้ย ข้ามไปได้เลย เอ๊ะ มันข้ามไปได้เลย ให้เก็บตังค์ซื้อ Bull Shark เพราะว่า มันจะเร็วกว่าไอ้สองตัวนี้ นี่ ตัวนี้ speed 168 ตัวนี้ 136 ตัวนี้ 147 แต่มันกัด แต่อย่างน้อยมันก็กัดไม่แรงเท่าไอ้สองตัวนี้ แต่ รับรองมันไวแน่ แล้วก็เก็บตังค์ แล้วก็เก็บตังค์จนมาถึง นี่ Smooth Hammerhead หรือฉลามหางยาวก็ได้ แล้วก็ให้เราเก็บตังค์มาจนถึง มาโก้เพราะว่ามันแบบฟาร์มตังค์ได้โคตรเยอะ ผมเคยเล่นแล้วตัวนี้ฟาร์มตังค์ได้โคตรเยอะ นี่แล้วเราก็ข้ามมา ซื้อเจ้าฉลามเสือ อารมณ์เหมือนเล่นฉลามขาว นี่ ไอตัวนี้ผมก็ยังซื้อไม่ได้ แต่ ผมก็ยังไม่ได้ลอง แต่มันมีให้ทดลองด้วยผมเคยทดลองเล่นมาแล้วนี่ โห ให้เราเก็บตังค์มาจนถึง Whale Shark หรือว่า Great White แล้วก็ให้เราเก็บตังค์มาจนถึง เมกะโลดอน ถ้ามันยังไม่เปิดให้เป็นตังค์เราก็ใช้เพชรได้500เพชร ผมมี83เพชร นี่ ไอตัวเนี้ยความสามารถพิเศษก็คือ มันจะเป็นเกราะหนาๆที่หัว ยิงแล้วไม่เข้า โอเค ผมฝากถึงคนเล่น Hungry Shark World ด้วยนะ นี่ ผมจะเล่นฉลามเสือให้ดู เอาอะไรดี ขอสุ่มอย่างนี้ ไม่เอาเคยเล่นไปแล้ว ไม่เอา ในจีนใต้ มาเลยจ้า แม่จ้า เฮ้ยระเบิดระเบิด ตรวจจับเรดาร์ด้วยนะน่ะต้องระวังด้วยเฮ้ยไอ้แมงกะพรุนยักษ์ตัวเนี้ยโดนทีเดียวเกือบแตกแล้วนะ ไม่เชื่อก็ดูครับ อันนี้โดนทีเดียว อุ้ยดูเลือดดูเลือดเกือบแตกเกือบแตก เกือบแตกเลยครับเป็นไง เพราะว่ามันโหดจริงๆ จนเกือบแตกเลยอะ เออปลาไหลปลาไหลป่ะโอ้ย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 แตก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  โกลัชเมื่อไหร่มันจะมาวะ โกลัชมาหน่อย โกลัชมาหน่อยเซ เรือดำน้ำหมอไอ้หนุ่มหืมหืม หืมไอ้หนุ่มเรือดำน้ำหมอเรือดำน้ำหมอ หืมไอ้หนุ่มเมกะมาดิเมกะต้องมาแล้วงานเนี้ย มา มาเลย ไหนแมงกะพรุน หืมที่มันทำเราไว้เกือบแตก มันอยู่ไหนวะ ไอ้นี่ดีแดกแดก โอ้โอ้ เกือบแตกแล้ว โอ้ยเกือบเป็นฉลามเสือลวกแล้วโอ้เกือบเป็นแล้ว อ้าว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  Holy shit เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้วครับโอ้เกือบกินขยะ เราจะไปแก้แค้น ปลาให้ เฮ้ยกินอาม่าดิกินอาม่าเออกินอาม่าเราจะล้างแค้นให้ปลาที่กินขยะเข้าไป นี่กินไว้ กินมัน โหตอนนี้แบตเหลือ20ครับ ยังไม่ได้ชาร์จเลย นี่นี่กินกินโอ้โหฉลามวาฬ เอาได้เอาได้ตำรวจเหรอตำรวจเหรอ ไม่กลัวแล้วเว้ยไม่กลัวแล้ว นี่อุ๊ยใครโอ้สัตว์เลี้ยงเรา ซิกแซกหลบซิกแซกหลบ เอากูเหรอ เอาอ้ายมีบ่ อ้ายอ้ายเหรอ เอาอ้าย เอาอ้ายเหรอ เอาอ้ายเหรอ หืม หืม เฮ้ย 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 เกือบแตก เฮ้ย เกือบแตก เกือบ โอ๊ย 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 เจ็บ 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 โอ๊ย เออ ตาย หัวตัวแตก ใสแตก ได้เท่าไหร่นะ ไหนจ๊ะ
Catch me if you can.
โฆษณา เขียนตรงดูสิ โอ้ย เกือบ 20,000 โอเค ก็ลาไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ โอเค เพราะว่าผมต้องไปชาร์จแบตด้วย แบตผมเหลือ 19 แล้ว